กลับมาพบกับแม่หยกกับ Munich อีกแล้วนะวันนี้ขอเปิดรายการใหม่ชื่อว่า Munich First Time ซึ่งจะพา Munich ไปทำอะไรครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาทำแบบเป็นเก็บความทรงจำดีๆเอาไว้เนาะซึ่งวันนี้เราพามากินอาหารร้านหนึ่งที่แบบว่าเรารู้สึกว่าน่าสนใจมากอยู่ที่ชลบุรีเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ซึ่งร้านเนี้ยเป็นแบบไม่ใช่ร้านอาหารเฉยๆคือเหมือนเป็นคาเฟ่ and ฟาร์มอะที่เป็นคาเฟ่ที่แบบว่าเหมือนเอาใจเด็กๆอะที่ให้เด็กอะอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้นเขามีสัตว์อยู่ข้างในเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแบบเป็ดไก่ มีกระต่าย มีแมว มีปลาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะให้เด็กเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาตินั่นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยเขาก็จะมีฟาร์มผักไฮโดรโปนิกด้วยที่แบบว่าน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ไป เข้ามาถึงอย่างแรกเลยเนี่ยก็จะเจอแบบร้านอาหารของเขาก่อนเลยแบบอยู่ข้างหน้าเลยทุกคนก็แบบว่าดีมากแล้วเนี่ยเขาก็ทำแบบเป็นลานวิ่งเล่นให้เด็กๆอ่ะมีแบบสนามเด็กเล่นด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปกินข้าวกันก่อนเนาะแล้วเราค่อย ไปทำกิจกรรมกันต่อไป กับข้าวมาแล้ว ก็วันนี้เราสั่งไก่ทอดครีมสลัดกับเฟรนช์ฟรายแต่เฟรนช์ฟรายที่เนี่ยคือแบบเป็นเฟรนช์ฟรายถั่วเขียวทุกคน แล้วเราก็เลยแบบเอาให้น้องกินเนี่ยดูหน้ามิวนิกดิ
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหม
อร่อยไหม
อาย่อย อาย่อย เราไปกินข้าวกันดีกว่าปะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ได้ไปทำกิจกรรมกันต่อ ก็หลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรมอื่น ๆ ที่ทำอีก ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าพาน้องไปเลี้ยงสัตว์ต่างๆเนาะ แล้วก็แบบเล่นของเล่นอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นภูเขาหญ้าแบบกองเล็ก ๆ สไลด์จ้ะ ชอบเดินมากเลย
มา
จริงๆ แล้วอ่ะเราอ่ะเคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่งแบบมากับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าดูดูโอเค
ก็แบบว่าชอบประทับใจก็เลยวันนี้ก็เลยอยากมาทำคลิปให้แบบทุกคนดูว่า เฮ้ยที่ชลบุรีเนี่ยก็มีคาเฟ่สำหรับเด็กที่แบบน่าสนใจอยู่นะ เดี๋ยวเราเข้าไปเลี้ยงสัตว์กันก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นของเล่นไปเลี้ยงกระต่าย ไปเลี้ยงตัวอะไร เลี้ยงไก่เหรอ เลี้ยงกระต่ายไหม
เลี้ยงกระต่าย
เลี้ยงไก่ก่อนอะไปเลี้ยงไก่ก่อนก็ได้ไป ที่เนี่ยรู้สึกว่าแบบมันร่มรื่นมากเลยเนี่ย ขนาดเรามาแบบเที่ยงตรงอ่ะ เรายังว่ามันยังโอเคอยู่เลยนะทุกคน ก็คือแบบต้นไม้เขาเยอะ แล้วเขาก็มีความแบบว่ามีร่มมีอะไรเงี้ยให้ตลอดเลย เนี่ยทุกคนแล้วเขาก็จะมีแบบว่าตู้ขายอาหารสัตว์เลย เพราะฉะนั้นใครมาก็อย่าลืมพกเหรียญมาด้วย แต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีเหรียญเนี่ยเขาก็มีตู้ให้แบบไว้แลกเหรียญได้ด้วยตรงนี้
อืม
มา
มีอะไรบ้างมีอาหารกระต่าย
ก็จะมีอาหารกระต่ายที่เป็นเม็ดเนาะอาหารไก่อาหารเป็ด แล้วก็มีแครอทแบบนี้
อืม โอเค
โอเค
แครอทเอาไว้ให้อะไรให้กระต่ายเหมือนกัน
เอาไว้ให้กระต่ายให้แพะให้แกะได้
อืม อ๋อโอ้
จะเอาอะไรก็หยอดเหรียญอันนึงอ่ะ20 บาท
โห
ไปเราไปเลี้ยงไก่กัน อย่างหนึ่งที่ดีของที่นี่เลยนะทุกคนคือเขาอะตรงจุดแบบให้อาหารสัตว์อะเขาก็จะมีอันเนี้ยมีแบบเหมือนแบบซิงน้ำที่แบบว่าเด็กยืนถึงอะไว้แบบคอยบริการตลอดเลย มีที่เก็บไข่ด้วยเผื่อแบบน้องโตๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอยากเข้ามาทำกิจกรรมแบบเก็บไข่อะก็มาทำตรงนี้ได้เลย กุ๊ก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 
มีสองฝั่งเลย <laughs> มามีเรียกไก่ อ้าวมิวนิกดูมามี
อ้าวมิวนิกมา
ต้องใส่ท่อนะ
มิวนิกนี่ไง
นะครับ ฝั่งนู้นก็มีนะ
เอามาทำได้มา
อืม
เราทำได้ลูก เราแค่เทให้ไก่เอง
ใช่ นี่ไงที่แบบมีบอกใช่ไหมล้างมือได้ตลอด
ใช่ มีจุดล้างมือตลอด อยู่แบบห่างซุ้มไก่แค่3ก้าวเดิน
อืม
ไปดูแพะกัน แพะ
โอ้มีแพะด้วยเหรอ
แกะ อุ้ย มีหมูด้วยเหรอ อันนี้ฟาร์มใหม่หรือเปล่าที่เขาเพิ่งทำอ่ะ
อ้าวเข้าไปดูหน่อยสิ อ๋อมีอาหารหมูตรงนี้ด้วย เอามีหมูแล้วมามี
ไหน
นี่ไง
นี่ไปดูหมูกัน
นี่ไง
เด็บป้า
นี่ไง มีหมูด้วย เห็นเปล่า หมู
เอาจริงๆที่นี่เหมือนแบบสวนสัตว์ขนาดย่อมเลยนะ แต่ว่าเหมือนเราอ่ะ ก็จะได้แบบอยู่ใกล้ชิดกับแบบสัตว์มากกว่าที่แบบเวลาเราไปสวนสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ว่ามันโอเค ค่อนข้างโอเคเลยนะทุกคน เอาเรียกเร็วแบ๊
โอ้โห น้องมากินหญ้าแล้วเห็นเปล่า
นี่ดูเอาเนี่ยดูเห็นเปล่า
เห็นเปล่ามากินหญ้าแล้ว
เราจะได้อยู่ใกล้เขามากเลยใช่ไหมครับลูก พี่เขาไม่กัดพี่เขาไม่กัด แพะ แพะ นี่ไปเลี้ยงเป็ดกันต่อ
ไปมิวนิกตามมามีไปเลยครับ
ไป มามิวนิกมาเลี้ยงเป็ดกัน อ่ะให้ฝั่งนี้ดีกว่ามา
สองตัว
อ่ะหนูหยิบอาหารให้เป็ด
อ๋อมันข้ามมาหาเลย
อ่ะ ค่อยๆเทลูกค่อยๆเท พี่เป็ดจะได้กินไหมเนี่ยหนูโยนหมดเลยทีเดียวมันก็ไม่เหลือเลยสิครับลูก
โอ้ปลามันมากิน
นี่มีปลาด้วยปลา
มันมีปลามากินแล้ว ปลา
ลูกงงว่า ทำไมหมดเร็วจังเลยอะมามี ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องให้ครับเดี๋ยวอันนี้เราเอาไปเก็บครับคือนอกจากมีแบบที่เลี้ยงเป็ดตรงนี้แล้วใช่ปะเห็นตรงนั้นปะคือมีสไลเดอร์โคลนด้วยก็คือเป็นแบบสไลเดอร์เอาไว้ให้เด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เป็ดเยอะมาก นู่นไปนู่นแล้วครับ
แล้วพอแบบเล่นเลอะแล้วอย่างเงี้ยเขาก็จะมีห้องอาบน้ำเตรียมไว้ตามจุดต่างๆให้ด้วยคือแบบว่าเอ้ยแบบมาที่เนี้ยก็คือแบบอยู่ได้ทั้งวันน่ะแหละไปต่อ
ลูกไปเอาอาหารเพิ่มแล้ว
ลูกไปเอาอาหารเพิ่ม เพราะลูกเททีเดียวหมดเลย ไหนมิวนิกทำยังไงครับมิวนิกจะเอาอาหารเพิ่มเหรอครับ
เขามาเอาอาหารเพิ่มวางเลยครับ
เอาวางไว้เดี๋ยวมามีหยอดตังค์ให้
มาเอาอาหารเพิ่ม
เอาอีกเหรอ
เขาเห็นหมีทำ
อ้าว นี่เหรียญ หยอดตรงนี้ หยอดตรงนี้หยอดถึงไหม
โอ้
อ่ะปล่อยอ่ะอีกเหรียญหนึ่ง
โอ้ อาหารเป็ดใช่ไหมครับ มินิกรออาหารเป็ดเหรอครับ ไป
ไปถือไปได้ละ
กลับไปใหม่
ไหนหนูจะให้ตัวไหน
โอ้เขามารอเต็มเลย ให้ฝั่งนี้เหรอ โอ้ย เป็นปลาหมดเลยอะครับ
โอ้ยปลาอิ่มเลยอะลูก
เป็ดไม่ได้เลยอะ
อ่ะมาหยิบหยิบหยิบใส่ลงไป นี่ใส่ลงไปในนี้ หยิบปู้ คือว่าเป็ดฝั่งเนี้ยตัวใหญ่มากเลยเห็นปะ
อืม
แบบว่าตัวอุดมสมบูรณ์มากส่วนเป็ดฝั่งเนี้ยก็คือแบบผอมแห้งแรงน้อยมากเลยอะ เอ็นดูน้องอะ Munich ไปล้างมือแล้วไปให้อาหารกระต่ายกันปะ
เร็วเดี๋ยวเอาแครอทไปให้กระต่าย
เอาแครอทไปให้กระต่ายกันไปล้างมือก่อนครับพอละเราให้อาหารเป็ดอาหารไก่มาหลายอันแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปให้อาหารตัวอื่นบ้างแบ่งๆกันพี่เขาจะได้กินทุกตัวเนาะ
อืม
ล้างมือครับ อีกมือนึง ไปดูกระต่ายกันดีกว่า ซึ่งเขามีสัตว์แบบเยอะมากอ่ะแบบทุกคนคือเหมือนแบบว่า นอกจากแบบสัตว์เลี้ยงในบ้านแล้วมันก็ยังมีแบบสัตว์ที่แบบอยู่ตามสวนสัตว์บางพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยคือเราว่ามันก็โอเคนะที่แบบว่าเหมือนมาแล้วคนก็ไม่เยอะอากาศก็สบายๆอย่างเงี้ย ก็ไปเดี๋ยวเราไปให้อาหารกระต่ายกันต่อเป็นตัวที่ Munich ชอบมาก
เห็นย่างมิวนิก
ตาย พี่ต่ายเต็มเลยเห็นไหม
เราเด็กพูดกระต่ายสิ
กระต่ายเอาแครอทให้กระต่ายครับ
อุ๊
ลูกก็คือมนุษย์ใจร้อนหนึ่งที่ให้กระต่ายไม่หยุด
แต่กระต่ายใจร้อนกว่า โอ้โห
อ่ะ
มายืนรอเต็มเลยครับ
ออนใหม่ออนใหม่ มูออนจากกระต่ายครับ
ใช่มีฟาร์มแมวตรงนั้นด้วย
ไปดูแมวกัน Munich ไหนมีแมวอะไรมั่ง
นี่ไงน้องหลับอยู่
เขาทำกรงน่ารักนะทำกรงเป็นแบบว่าเหมือนแบบชื่อฟาร์มเขาอะใช่ไหม TFD แล้วเขาก็มีแมวอยู่ในนั้น
TFT นี่ อ๋อแล้วแมวมันก็เดินได้แบบ
ใช่เดินขึ้นไปแบบตรงจุดต่างๆได้เลยอย่างเงี้ย
อืม
ก็น่ารักดีแต่ว่าบ้านเราไม่อินกับแมวก็เลยแบบว่าเฉยๆไปดูฟาร์มไส้เดือนปะล่ะ
อ่า
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ ไก่จิ๋วเหรอ นี่เหรอฟาร์มไส้เดือนของเขาอุ้ยแมงเยอะมาก
โอ้ คงไม่ต้องดูข้างในหรอกมั้ง
ขออนุญาตหนีก่อนหนึ่ง
อืมเยอะมากเลย
เยอะมากๆ ก็ถ้ายิ่งแบบเป็นเด็กที่แบบโตกว่า Munich อีกหน่อยนึงแบบ 3-4 ขวบเนาะกำลังแบบอยากเรียนรู้นู่นนี่นั่น คิดว่ามันเป็นที่ที่ตอบโจทย์มากเลยเนาะ
ใช่
อย่างหนึ่งที่เราชอบของที่นี่เลยนะทุกคนคือว่าเหมือนแบบเขาทำ facility มาเพื่อแบบเด็กโดยเฉพาะเลยอะคือเหมือนแบบโต๊ะเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบว่าคือมีอุปกรณ์สำหรับเด็กทุกอย่างเลยแม้กระทั่งแบบโต๊ะ outdoor อย่างเงี้ยเขายังทำไซส์เล็กแบบนี้เลยทุกคน
อืม
อย่างเงี้ย ก็คือเป็นที่ที่แบบว่าเกิดมาเพื่อเด็กของจริงเลย
เฮ้ย โต๊ะไซส์เราเลยนี่หว่า ใช่ไหมมินิ
ก็คุณพ่อคุณแม่คนไหนอยากพาน้องมาทำกิจกรรมอะไรเงี้ยเสาร์อาทิตย์ก็มาได้นะ ไปเราไปกันต่อตรงเนี้ยก็จะมีแบบบ่อปลาไว้ให้เลี้ยงปลาด้วยเราก็แบบไปกดอาหารเหมือนกดตู้เมื่อกี้มาเลี้ยงปลาตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวเราไปสำรวจแบบอุปกรณ์แบบพวกที่เป็นของเล่นกันต่อเนาะก็จะมีของเล่นตรงเนี้ยที่แบบว่าเป็นมีกระบะทรายแล้วก็มีทางเดินแบบเยอะๆตรงนี้ข้างบนใช่ปะแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูตรงนู้นก่อนดีกว่าตรงที่เป็นแบบของเล่นเด็กโตหน่อยที่มีแบบทั้งแบบเรียกว่าอะไรอะจักรยานสกูตเตอร์แล้วก็มีแบบเหมือนเขาเอาถังน้ำมันมาทำเป็นรถอะแล้วก็วิ่งเล่นได้รอบๆสวนเขาเลยอะ คือดีนะเดี๋ยวเราแบบพาไปดูดีกว่าเนี่ยก็ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยตรงเนี้ยก็จะมีแบบที่ทำกิจกรรมคือมันมีหลายอย่างมากแต่ถ้าเป็นวันธรรมดามันก็จะเงียบนิดนึงไปเดี๋ยวเราไปดูของเล่นกันต่อว่ามีอะไร นี่ก็จะมีเจ้ารถกระป๋องแบบนี้เลย แล้วก็ข้างในตรงนั้นน่ะก็จะเป็นจักรยานที่แบบว่าเราจะต้องไปเช่าจากเคาน์เตอร์ข้างในร้านอาหารก่อนก็จะมีทั้งแบบ balance bike มีจักรยานคันเล็กคันใหญ่คือแบบขี่ได้ตั้งเด็กจนถึงแบบคุณพ่อคุณแม่พาน้องมาขี่แล้วเราก็ขี่ตามไปด้วยก็ได้สกูตเตอร์ก็มีนะเราแอบเห็นสกูตเตอร์ด้วยแล้วเราก็มาถึงโซนสุดท้ายที่แบบว่าเป็นโซนที่ไฮไลท์ที่สุดของที่นี่เลยก็คือเป็นฟาร์มผักสลัดออร์แกนิกนั่นเองซึ่งเขาปลูกแบบไฮโดรโปนิกทุกคนแล้วมันก็แบบว่าปลอดสารพิษเลยใครที่แบบมาทานแล้วแบบติดใจอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถซื้อกลับบ้านได้ด้วยทุกคนเนี่ยผักแบบงามมากอ่ะ ก็สำหรับ vlog ท่องเที่ยวของทำฟาร์มดีวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละใครที่สนใจก็อย่าลืมแวะมาเพราะว่าแวะมาง่ายมากตอนมาเนี่ยเข้ามาตรงซอยห้วยกะปิ 12 แล้วก็แบบตรงมาเรื่อยๆเลยทุกคนไม่ไกลมากเนาะก็ใครอยากมาก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากทางทำฟาร์มดีได้เลย วันนี้ มิวนิกกับมามิบ๊ายบายครับ
มิวนิก
บ๊ายบายส่งจุ๊บหน่อย
บ๊ายบาย
ส่งจุ๊บก่อน
ส่งจุ๊บก่อน
อืม